สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งครับใน My Free People สำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จริงๆ เดี๋ยวนี้มันจะดูเหมือนว่ามันไม่มีวันจันทร์อังคาร หรือวันเสาร์อาทิตย์ เพราะทุกวันเหมือนกันหมด อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้านครับ อยู่กับบ้าน ก็เหมือนกับมันนั่ง time machine กลับไปเมื่อปีที่แล้วเลยครับ <laughs> ถูกไหมผมก็พยายามจะนั่งนึกแล้วทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็เหนื่อยขึ้นทุกวันเพราะว่าออนไลน์นี่ประชุมกันได้ง่ายก็นัดประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีครับก็ก็สะดวกดีผมว่ามัน effective ดีก็เออก็วันนี้ผมเรียกว่าอะไร ประสบไม่ใช่ประสบเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ไปเจอทริคอะไรบางอย่าง เรื่องของการออกกฎหมาย แล้วก็หลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมไปเจอกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งเป็นกฎหมายทางด้าน Secure Network Act นะครับ ก็ trace back กลับมาจนเห็นเรื่องราวต่างๆ ว่าอเมริกาเนี่ยจัดการกับหัวเว่ยยังไงนะครับผมผมผมก็ดูคือดีเขาทำงานกันเป็นระบบดี คือมันคงไม่แค่แค่มีข้ออ้างว่า เฮ้ย เราไม่ซื้อของหัวเว่ยนะครับ มันมี player มันมี executive order นะมันมี act นู้นนะครับ มีกฎหมายแต่ละกฎหมายเชื่อมโยงกันยังไง แล้ว action ไปให้หน่วยงานไหนไปทำแล้วบังคับใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูเรื่องว่าโควิดเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ว่าก็เห็นเขาบอกว่าทุกคนต้องออกจากบ้านใส่หน้ากากถูกไหมครับ ตอนนี้บังคับ แล้วเมื่อก่อนไม่บังคับนะครับ แล้วก็อยู่ในรถสองคนก็ใส่เออแต่จริงๆผมก็ใส่อยู่ในรถสองคนกับภรรยาผม ผมก็ใส่อยู่แล้วนะ นั่งมาตลอดทางก็ใส่โดยบังเอิญนะครับ โดยธรรมชาติเราที่เราจะต้องใส่นะครับ แล้วก็ท่านนายกมีข่าวออกมาไม่ได้ใส่ เห็นเขาบอกว่าปรับไป หกพัน บาท หรือปรับ ห้าร้อย บาทนะครับ เสร็จแล้วพอคำสั่งออกมาทุกคนตีความกฎหมายไม่เหมือนกันว่าจะต้องปรับเท่าไหร่ถูกไหมปรับเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่ตำรวจปรับนะครับ แล้วผมเห็นข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านดักจับรถคันหนึ่งเข้าใจว่าขนผู้ป่วยโควิดไป โอ้โห แบบเหมือนก็จับโจรนะครับ สภาวะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ทุกคนทุกคนกำลังมองคนติดโควิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องถูกกำจัดไปหรือยังไง เนี่ยอันเนี้ยผมว่าอันนี้มันมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นประเด็นเหมือนกับ ช่วงที่อเมริกาพยายามจะต่อต้านเรื่องการ อะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่เขาแต่ของเขาก็เงียบไปแต่ของเรากลับย้อนกลับมาเริ่มต้นบทใหม่ เริ่มต้น ปัญหาเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง อ่าซึ่งก็ยังมารุมมาตุ้มของวิธีการแก้ไขว่าคือยังไง นะครับตอนนี้ต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดก็มี security ไม่ใช่ security มีเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น เป็นอะไรอะ เคอร์ฟิวที่แตกต่างกันออกไป เนี่ยผม ผมก็เลยมามานั่งนึกว่าเสร็จแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้นะถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราจะทำงานกันยังไงถ้าเกิดว่า เราได้รับ information มาแล้วก็ ตีความเป็นคนละแบบ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ถ้าเราตีความกันแบบเดียวกัน แต่เราได้ misinformation มา ประเด็นผมคือเท่าที่ผมดูใน โซเชียลหรือในโลกเราทุกวันนี้ไม่มีคำสมัยก่อนเราเขียนว่าพลังของ information มันเป็น power ซึ่งมานำมาซึ่งพลังอำนาจแต่เมื่อไหร่มันมี misinformation จะนำมาแต่ซึ่งความผิดพลาดและความอ่อนแอของระบบ มันเข้าข่ายเป็น fake news นะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ fake news fake news มันต้องการ deceive มันต้องการที่จะหลอกลวง นะครับแต่ misinformation เนี่ย no in, no intention นะครับไม่มีความตั้งใจที่ว่าจะหลอกลวงนะครับก็คือข้อมูลผิดพลาด นะครับไอ้ไอ้ข้อมูลผิดพลาดเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะที่ตัวคอนเทนต์แต่ว่ามันอาจจะตัวที่ระยะเวลาของของคอนเทนต์ด้วย นะครับเป็นเรื่องเก่า แต่มาตัดสินใจในปัจจุบัน หรือเรื่องนี้ไม่ใช่หมอคนคนนี้แต่ดันเอาข้อมูลนี้ไปตัดสินใจ โอ้อันนี้อันนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเอ่อผมก็จะไม่มาพูดถึงเรื่องว่าแล้วตอนนี้หมอเป็นยังไงการจัดการทรัพยากรนั่นคือระบบโลจิสติกก็คือจัดการทรัพยากรไปสู่ supply and demand นะครับอันนี้แหละครับเป็นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า วันนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยสำคัญในการตัดสินใจโดยเฉพาะในยามฉุกเฉิน นะครับแล้วแล้วการ pull information การทำอะไรต่างๆที่กับ ที่ที่เราจะต้องตัดสินใจเนี่ย ไอ้ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ย ผมว่ามันเป็น misinformation ทุกคนไม่ได้ตั้งใจทุกคนไม่อยากจะหลอกลวงแต่ว่า เฮ้ยผมคิดว่าภาครัฐเองเนี่ย ในแง่ของตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยนะ น่าจะพยายามที่จะทำให้ information เป็น information อย่าให้ information มัน misplace ผิดหูผิดคนผิดลูกผิดตาอะไรทำนองนั้นแหละครับ นี่ผมว่าในในในยุคนี้เพราะฉะนั้น ในการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินแม้แต่ในฟีมาเองหรือในเหตุการณ์ต่างๆเลย ทุกคนต้องตัดสินใจแล้วก็มีรูปแบบของการตัดสินใจที่ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่ หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดจะมีการ segment ในการตัดสินใจในเรื่องเดียวกันแต่แตกต่างรูปแบบ แตกต่างวิธีการ มันก็ต้องควรระบุให้เด่นชัด แล้วควรรู้ว่าควรจะฟังใคร มันถึงสอดประสาน ผมว่าเนี้ยเรายังไม่เห็นสภาพอย่างนี้ สุดแล้วคุณไปเอาข่าวมาจากไหน ใครเป็นคนออกข่าว center มันควรจะออกมาจากตรงไหน เราสังเกตไหมครับ ความล้มเหลวของการจัดการของรัฐบาลนี้ก็คือ ตกลงต้องมาแก้ข่าวกันไม่แม่นยำมากเพียงพอ อะไรทำทำนองนั้นนะครับ นี่คือเหตุผลที่ท่านนายกโดนถล่ม ผมฟังแล้วนะ ผมไม่ชอบ ผมผมพูดตรงๆ ถึงแม้ผมจะไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้ ไม่ชอบผู้นำชุดนี้ ไม่ชอบ attitude พวกนี้ พอผมได้ฟังคำว่าถ้าผู้นำตายแล้วเราจะรอดอย่างเงี้ย ผมว่ามันเกินไป ผมว่ามันเกินไป แต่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 ว่าจริงๆสุดสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเกิดมันทำอะไรไม่ได้ก็ก็ต้องเปลี่ยนในตรงนี้แหละ แต่ไม่ใช่ไปไปพูดอย่างนี้ ผมคิดว่ามัน มันก็เป็นความเกลียดชังเกินไป เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ควรเกลียดชังกัน ถูกไหมครับ ไอ้ที่เราไล่ๆเนี่ยเพราะผมไม่ได้เกลียดท่านนายก แต่เราก็ต้องถามกับท่านนายกมาแล้วท่านนายกเกลียดประชาชนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ความเกลียดเนี่ยมันบดบังนะบดบัง judgment อะไรบดบังการตัดสินใจอะไรไปอีกตั้งหลายๆอย่าง ถูกไหมครับ ผมว่าผมว่า เรื่องณปัจจุบันเนี่ยไอ้กรอบของวิธีการกรอบของข้อมูล ตอนนี้ทุกคน play แบบไซโลมากๆเลย individual มากๆเลยต่างคนต่างทำทุกวันนี้ถ้ามันมีข้อมูลที่ถูกต้องนะ จบเลย นะทุกวันนี้ถ้าเกิดเรามี digital personal อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าจากตรงนี้ต่อไปเนี่ย Information มันจะ มันจะเป็นบทบาทที่สำคัญ Data เป็นบทบาทที่สำคัญ นะครับ แล้วมันคือ Input เข้าที่เข้าไปสู่ใน Digital Infrastructure วันนี้เราก็พยายามจะทำทุกคนพยายามจะทำทุกคนพยายามที่จะเอา Digital Infrastructure มา มามาทำงานร่วมกับ Data อะไรต่างๆ แต่ ผมว่ามันมันมันขาดแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างที่จะจัดการ ตอนนี้มันมองกันเป็นเรื่องๆมองเป็นเรื่องๆหมอก็มองแบบนึงแต่ละโรงพยาบาลแต่ละหน่วยงานเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกคนไม่รู้ระเบียบวิธีการปฏิบัติมันควรจะปฏิบัติยังไง เพราะการปฏิบัติของคนหนึ่งคนมันมีผลเอฟเฟกต์มันมีอะไรแตกต่างกันออกมา อะไรตั้งหลาย ๆ อย่างนะครับ ข่าวอันไหนเป็นจริง ข่าวไหนเป็นจริง สุดแล้วทุกคนทำให้ทุกคนเกิดการ panic แต่ว่ามันเป็นสัญชาตมันเป็นสัญชาตญาณปกตินะที่ที่ที่จะทำให้ที่ที่ที่ต้องการเอาตัวรอดอะทุกคนเอาทุกคนเอาตัวรอด เอาพรรคพวกตัวรอดทำนองนั้น แต่ก็อย่างว่าครับมันมีระบบความไม่โปร่งใส ความไม่ความไม่โปร่งใสเนี่ยคือไม่ได้แบบโอเคมันเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าทุจริต แต่ว่าคือทั้งหมดของความไม่โปร่งใสมันอาจจะไม่ใช่ทุจริตอะไรต่างๆ ตรงนั้นไอ้ความโปร่งใสของของข้อมูลก็คือการเห็นข้อมูลร่วมกันมัน transparency accessibility ด้วยมันมันแปลได้หลายมิตินะแต่ด้วยความที่เราเห็นข้อมูลไม่พร้อมกัน เห็นข้อมูลอยู่บนกระดาษอ่า trace back ตรวจสอบไม่ได้ audit ไม่ได้อย่างเงี้ยนั่นก็เป็นต้นตอของอะไรครับของของการทุจริตใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นต้นตอของความล่าช้าอะไรทำนองนั้น อย่างเงี้ยดิจิตอลช่วยได้บังเอิญผมก็พยายามฟันธงแล้วผมก็คุยกับผู้ใหญ่ที่เคารพบอกที่ทั้งหมดเนี่ยมันมันคือ digital transformation แต่อย่างที่ผมบอกแล้วทุกครั้งที่เรา transform ดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ digital transform อย่างเดียว มันต้อง physical transform ด้วย วันนี้เราเราอยากจะ transform ไอ้ระบบรองรับโควิดเนี่ยให้มันดีขึ้น ถูกไหมครับ เราต้องการเอาดิจิตอลเข้ามาใช้ แต่ระเบียบวิธีขั้นตอนนะครับ เส้นทางของการเดินทางของข้อมูลต่างๆ ที่จะวิ่งไป มัน มันไม่เด่นชัด มันต่างคนต่างทำอยู่ดีนะครับ ตอนนี้มันเหมือนเอานักฟุตบอลต่างคนต่างชาติภาษา คุยกันเป็นเรื่องลงมาเล่นฟุตบอลประมาณอย่างไรทำไมมันพูดภาษาเดียวกันให้ได้สิ ถูกไหมครับ ส่งสัญญาณเข้าใจตรงกัน ทุกอย่างมันก็จะลงตัวเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยมัน save life ถูกไหมครับ save life ผมเชื่อว่าปรากฏการณ์ในอนาคตสำหรับ Digital Transformation ก็คือความสามารถในการที่จะ identify อย่างที่ผมบอกเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราต้อง design เราต้อง define หรือนิยามคำว่า privacy ใหม่คำว่า privacy ใหม่ อย่างน้อยนะครับ คุณไม่สามารถปกปิดชื่อแท้เวลาคุณอยู่ในสังคม คุณต้องเปิดเผยตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วแล้วคุณก็ต้องยิ่งเปิดเผยเพิ่มมากขึ้น เปิดเผยเพิ่มมากขึ้น เหมือนคุณไปอายหมออะหมออยากดูอะไรก็ต้องให้ดู คุณจะไปอายปกปิดไม่ได้นะอะไรทำนองนั้นนะมันก็ต้องมีระดับแล้วมีการปรับอะไรต่างๆ เพื่อเอาข้อมูลนั้นมามาแชร์ในสังคมนะครับ หรือว่าเพื่อเพื่อประโยชน์ในการจัดการสังคม แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องโป๊เปลือย ทุกคนต้องเปิดเผยทั้งหมดให้ทุกคนยังมีสิทธิ์ความเป็น privacy แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างหรืออะไรที่เป็นส่วนตัวของคุณมีบางอย่างที่มัน แล้วสิ่งสำคัญข้อมูล privacy หรือข้อมูล identification บางอย่างต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออัปเดตให้มันเหมาะสมกับการ ไอ้เรื่องพวกนี้ผมคิดว่า มันมีผลต่อการตัดสินคือสุดท้ายข้อมูลเหล่านี้มันต้องมีผลประโยชน์ต่อ individual ปัจเจกบุคคล ประโยชน์ต่อกลุ่ม และประโยชน์ต่อกลุ่มที่คุณเกี่ยวข้อง และประโยชน์ต่อสังคมในภาพรวมด้วย ไอ้อย่างเงี้ยนะครับ National Data Strategy เนี่ยมันควรจะ define ออกมา เพื่อที่จะรองรับ สุดท้ายผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับกับประชาชนทุกคนนั่นเอง นะครับ โอเคครับ เรากลับไปฟังข่าวข่าวต่างๆ อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ใน My Free People ครับ